Hi student, how are you? สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ The topic for today is หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ มิสก็มีนะคะ conversation COVID-19 นะคะ ให้พวกเราทบทวนก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ Let's go.
6 o'clock.
What time do you leave for school?
At 6:30.
What time do you have breakfast?
At 7:10.
When will you have lunch?
At 12:15.
When do you go to bed?
I go to bed at 9 p.m.
What is the meaning of AM?
It means ante meridian. From midnight to midday.
What is the meaning of PM?
It means post meridian. From midday to midnight.
หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ จะเป็นเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในหน่วยนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างค่ะ การปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยนะคะ จะมีอยู่ 2 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ คือ 1. การปกครองส่วนท้องถิ่น อำนาจหน้าที่ และความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ 1 กันค่ะ ไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่ 1 นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ความหมายคืออะไรนะคะ โครงสร้างนะคะ แล้วก็จะรู้ไปถึงบทบาทอำนาจหน้าที่และความสำคัญของการปกครองท้องถิ่นด้วยค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ความหมายนะคะ ความหมายของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะหมายถึงรูปแบบการปกครองนะคะ ที่เกิดจากการกระจายอำนาจของรัฐบาลให้กับท้องถิ่นนั้นๆนะคะ เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อตอบสนองความต้องการและผลประโยชน์ของท้องถิ่นภายในองค์กรภารกิจนะคะ และการตัดสินใจของประชาชนเอง โดยมีกฎหมายให้อำนาจในการดำเนินกิจกรรมนะคะ แล้วก็บริการสาธารณะที่จำเป็นบางอย่างค่ะ เรามาดูนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยเนี่ยจะแบ่งออกเป็นดังนี้นะคะ มาดูในโครงสร้างนะคะ โครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่น เห็นไหมคะว่าจะแยกออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วไปนะคะ จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ หรือเราเรียกย่อๆว่าอบจ.นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นหูนะคะ อบจ.เนาะ ต่อมาเทศบาลนะคะ เทศบาล และสุดท้ายนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ หรือเราเรียกว่าอบต.นะคะ เป็นตัวย่อ ต่อมาค่ะ การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็เมืองพัทยา อันนี้จะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาเรียนใน เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ หรือเราเรียกว่าอบจ.นะคะ จะประกอบไปด้วยฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารนะคะ ซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเราจะเรียกว่าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ส่วนฝ่ายบริหารเนี่ยเราจะเรียกว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ โดยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ เป็นผู้กำกับดูแลนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูบทบาทหน้าที่นะคะ และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่ง ของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ก็จะมีหน้าที่ด้านนิติบัญญัติเนาะ ประกอบไปด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนะคะ มีวาระในการดำรงตำแหน่งเนี่ยก็ 4 ปีนะคะ มีวาระ 4 ปี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารในท้องที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมดนะคะ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนะคะ ก็จะมีวาระการดำรงตำแหน่งเนี่ยคราวละ 4 ปีเหมือนกันนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ในการช่วยเหลือนะคะ สนับสนุน และก็ จัดทำบริการสาธารณะที่ครอบคลุมหลายพื้นที่และหลายหน่วยงานนะคะ จัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และประสานการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตามระเบียบที่คณะรัฐมนตรีกำหนดเลยนะคะ การประสานการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ของราชการส่วนท้องถิ่นอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะมาดู แบบที่2นะคะคือเทศบาล เทศบาลเนี่ยจะมีอยู่3ประเภทด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้าง 1. เทศบาลนครนะคะ 2. เทศบาลเมือง 3. เทศบาลตำบลนะคะ เทศบาลทั้ง3ประเภทเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ก็คือสภาเทศบาล ส่วนฝ่ายบริหารเราจะเรียกว่านายกเทศมนตรีนะคะ โดยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูบทบาทหน้าที่นะคะ แล้วก็วิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของสภาเทศบาลกันนะคะ สภาเทศบาลทำหน้าที่ในด้านนิติบัญญัตินะคะ ก็คือประกอบไปด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งนะคะ มีวาระในการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปีด้วยกันนะคะจำนวนสมาชิกเนี่ยแตกต่างกันในแต่ละประเภทของเทศบาลตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ต่อมานายกเทศมนตรีเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะบริหารงานในท้องถิ่นเทศบาลนั้นนะคะ ทั้งหมดเลยมาจากการเลือกตั้งเช่นเดียวกันนะคะ มีวาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปีด้วยกัน นะคะ เทศบาลมีหน้าที่ในเขตเทศบาลนะคะ เช่น รักษาความสงบเรียบร้อยเนาะ ทำนุบำรุงและดูแลรักษาความสะอาด ทั้งทางบกทางน้ำนะคะ กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล การจัดให้มีน้ำสะอาดและการประปานะคะ การส่งเสริมด้านอาชีพสุขอนามัยของประชาชนนะคะ ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น การจัดการ การบำรุงรักษา การใช้ประโยชน์จากป่าไม้ ที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใกล้ชิดกับเทศบาลนะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับเทศบาลเลยใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะ ผ่าน ก่อนเข้ามาโรงเรียนนะคะ ต่อมา 3 นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเราเรียกว่าอบต.นั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยฝ่ายนิติบัญญัติที่เรียกว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และฝ่ายบริหารเรียกว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ โดยจะมีนายอำเภอเป็นผู้กำกับดูแลค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าอบต.เนี่ยผู้กำกับดูแลจะแตกต่างจาก อบจ.แล้วก็เทศบาลนะคะ อบจ.กับเทศบาลเนี่ยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำกับดูแล ส่วนอบต.เนี่ย จะมีนายอำเภอนะคะ เป็นผู้กำกับดูแลค่ะ คราวนี้นะคะมาดูบทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งนะคะ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัตินะคะ ประกอบไปด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในแต่ละหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีวาระคราวละ 4 ปีนะคะ 4 ปีเหมือนกัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารงานในท้องที่ของตำบลนั้นๆนะคะ มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปีเช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้มาดูองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีอำนาจหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลนะคะ ทั้งในด้านของเศรษฐกิจนะคะ สังคมและวัฒนธรรม จัดให้มีการบำรุงทางน้ำและก็ทางบกนะคะ รักษาความสะอาดของถนน ทางน้ำ ทางเดิน และที่สาธารณะนะคะ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ วันนี้นะคะเราก็เรียนในส่วนของการปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วไปนะคะ ก็จะมีอบจ.นะคะ หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ 3 อย่างนี้ 3 อย่างนี้ที่จะเหมือนกันคือวาระในการดำรงตำแหน่งก็จะมีอยู่ 4 ปีด้วยกันนะคะ มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง สิ่งที่ต่างกันนะคะก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.นะคะ กับเทศบาลเนี่ยผู้ที่กำกับดูแลจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะมีใครคะ จะมีนายอำเภอนะคะ เป็นผู้กำกับดูแลนะคะ วันนี้นะคะครูขอจบคลิปไว้ที่เรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วไปนะคะสำหรับชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาต่อในเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษกันค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ